มากันที่กิจกรรมจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรอเก้านะครับเมื่อวานนี้ครับจังหวัดภาคใต้ก็มีการรวมกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้าวันชาติและวันพ่อแห่งชาติห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณโครงการชลประทานแกมลิงนาห้วยโค้ง ตำบลจะโนง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาครับ มีนายกเล่ากาชาดจังหวัดสงขลา คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยได้รวมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกพันธุ์ไม้เศรษฐกิจและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการดูแลสิ่งแวดล้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียวตลอดจนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติพร้อมกันนี้กับยังได้มอบถุงยางชีพจำนวน ยี่สิบ ชุดและหน้ากากอนามัยจำนวน ห้าร้อย ชิ้นให้กับนักเรียนศูนย์ศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสามจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจรวมทั้งเดินเยี่ยมชมห้องเรียนและรับฟังแนวทางการสอนอีกด้วยครับ
ที่บริเวณน้องนามแม่ลาน นายชัดชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนำจิตอาสาพระราชทานรวมเปิดป้ายน้องนามแม่ลาน แล้วก็ทำกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้จำนวนเก้าตนปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน ห้าหมื่น ตัว ปลูกยาแฝกและก็รวมกันพัฒนาพื้นที่โดยรอบแหล่งน้ำบ้านถุงลานรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ยังกล่าวนำเจตนารมณ์วันดินโลกระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรอเก้าเททรงประเททรงพระปรีชาสามารถค้นคว้าวิธีการจัดการดินและก็แก้ไขปัญหาทรัพยากรดินจนเป็นเทประจักษ์ไปทั่วโลกก็ให้เกิดประโยชน์สุขต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม
นายกระจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกับเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหนึ่งในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการจิตอาสาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมณบริเวณคลองนางน้อยหมู่สิบตำบลละมออำเภอนายงจังหวัดตรังเพื่อรวมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ตลอด ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้าแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีครับ
เทวัดหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสตูล นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดศาสนสถาน วัดหน้าเมือง เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาเข้ารวมกว่า สองร้อย คน กิจกรรมครั้งนี้จิตอาสาผู้เข้ากิจกรรมได้รวมกันปลูกต้นรวงผึ้งเก็บกวาดขยะเศษใบไม้ถอนหญ้าที่รกร้างตัดแต่งต้นไม้แล้วก็อื่นๆเพื่อให้วัดซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามเกิดประโยชน์กับประชาชนส่วนรวมต่อไปค่ะ
ส่วนที่คลองเฉลิมพระเกียรติหมู่สี่ตำบลสะกำอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีครับนางพาติเมาะสลียามูกับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนำคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนราชการทหารตำรวจผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นท้องที่และประชาชนจิตอาสากว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาตินะครับเพื่อรวมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์นะครับโดยรวมกันปลูกต้นรวงผึ้งปลูกยาแฝกรอบคลองเฉลิมพระเกียรติ และรวมกันตั้งกิจกรรมกำจัดวัชพืชต่างๆในแหล่งน้ำด้วยครับ
ส่วนที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านบันนังลูว่าหมู่ที่สองตำบลนาธรรมอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานายสุพจน์รอดเรื่องณน้องคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านบันนังลูว่าเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนเข้ารวมบรรดาจิตอาสาก็ได้รวมกันปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านบันนังลูวาสร้างความสมัครสามัคคีเพื่อประโยชน์ของชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี
ปิดท้ายที่จังหวัดนราธิวาสนะครับทางด้านของนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานวันพ่อแห่งชาติณอาคารเฉลิมพระเกียรติสิริการจนะทักษิณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนราธิวาส ผู้ดูแลพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่เข้าร่วมจำนวนมากนะครับ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เชิญทุ่งพระราชทานมอบให้กับผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง โดยภาพรวมทั้งสามวันตั้งแต่ สามถึงห้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับได้มีการเชิญทุ่งพระราชทานไปมอบให้กับผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่หมู่สี่หมู่หกและหมู่ที่แปดจำนวนเจ็ดสิบสองรายครับ
นอกจากนี้ค่ะกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานรอบเขตพระราชทานในพื้นที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศยังประกอบไปด้วยกิจกรรมอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมโรงครัวพระราชทานกิจกรรมซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็จักรยานยนต์กิจกรรมบริการตัดผมชายแล้วก็หญิงกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่แล้วก็การรับบริจาคโลหิตกิจกรรมการแสดงดนตรีกลางสวนแล้วก็ยังมีบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มทำให้ประชาชนในพื้นที่ต่างก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น